สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเสื้อแดงทุกท่านครับ ผมนายวุฒิชัยสมัครการเจ้าเก่านะครับ ใครที่เคยไปที่ทำเนียบรัฐบาลก็จะได้เห็นพวกผมนะครับขึ้นไปปราศัยนะครับอยู่เป็นประจำ มันเหมือนเป็นสารเสพติดแล้วครับ กลับบ้านไม่ได้แล้วครับต้องมาหาพ่อแม่พี่น้องเสื้อแดงที่เนี่ยครับ ขอย้อนนะครับเอ่อย้อนย้อนอดีตไปนิดนึงไม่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 นานหรอกครับ ที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเวชชาชีวะ นามสกุลของของบุคคลนั้นนี้ผมไม่อยากจะเอ่ย มันเลยพูดผิดครับ นายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกาศพรกฉุกเฉิน เอาทหารออกมายิงเสื้อแดง ทำความรุนแรงกับประชาชน คิดว่าเสื้อแดงเขาคือกบฏเลยครับ ทั้งๆที่เงินของราชการเงินของทหารเงินที่ซื้ออาวุธเงินที่ซื้อกระสุนมาจากภาษีของประชาชน เรื่องของเศรษฐกิจ พ่อแม่พี่น้องที่ค้าขายรู้กันดี แตกต่างกับสมัยท่านนายกทักษิณโดยสิ้นเชิงใช่ไหมครับ คำพูดนี้ผมไม่ต้องอธิบายต่อไปให้ยืดยาว นะครับรู้กันดี พวกนี้เขาเรียกว่าไม่มีปัญญาแล้วจะนำปัญหากลับมาอีกรอบนึงทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเราแวะไปพันธมิตรบ้าง นายสนธิลิ้มทองกุลใครไม่รู้จักบ้างครับ วันที่สนธิลิ้มทองกุลถูกยิงผมได้ยินจากปากพันธมิตรพูดกับผมว่าคนดีผีคุ้มพระคุ้มครอง แต่ขอโทษ ขอโทษผมอยากจะพูดกลับไปว่าดูสิขนาดนรกยังไม่รับเลย เป็นยมพบาลยมพบาลคงบอกยังไม่ต้องลงมาคนอย่างนี้นรกไม่พร้อมจะรับ ท่านคงต้องไตร่ตรองนะครับว่าท่านเป็นคนยังไงนะนรกยังไม่รับท่านเลยนะ รัฐบาลชุดนี้ครับความเก่งนะครับสำหรับที่ผมมองมีสองอย่างหนึ่งกู้เก่ง สองแก้ตัวเก่ง คำพูดของเขานะครับโอ้โหผมนอนฟังทีวีดูทีวีที่บ้านนะครับพูดจาดีสารพัดแต่ปัญญาไม่มีเลย เอาละครับวันนี้เวลาน้อยเดี๋ยวผมขอเชิญน้องคนต่อไปนะครับวันนี้ขอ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 เวลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ